วายเมเทวะ ปุริโส ยาวะ อัตตสะนิปทา เกิดเป็นคนควรพยายามร่ำไป จนกว่าจะได้สิ่งที่ปรารถนา เกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด มิรู้สุดสิ้นหวัง ต่างมาดหมาย หวังไว้เถิดหวังยั่งยืน มิคลืนคลาย ปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะ ตั้งใจ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 Mhz ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะประจำวันเสาร์วันนี้ก็มาพบกับอาตมาภาพเหมือนเดิม ในช่วงเช้า ช่วงนี้เป็นเช้า อากาศที่ค่อนข้างจะ เย็นด้วยลมฝน ฝนเดือน 5 มาแล้ว <laughs> หลายคนที่บ่นว่าร้อนก็คงจะหายร้อน หลายคนที่บ่นว่า ไม่มีน้ำ หมายถึงว่าพืชผักการปลูกต้นไม้แห้งแล้งก็จะมีน้ำ ส่วนคนที่ไม่ต้องการฝนก็อาจจะบ่นๆว่าเอ๊ะ ไม่ปักตัดยางลาวไม่ปักตำไร่ลาว <laughs> ก็ขอให้มองเป็นเรื่องของธรรมชาติ อย่าให้ที่เขาว่า ฝน ตกก็แช่งฝนแล้งก็ด่าแต่ขอให้เรามี ใจที่เป็นกลางๆยอมรับ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของธรรมชาติ แต่ไม่ว่าฤดูกาลจะเป็นอย่างไร ความภาคเพียรในการปฏิบัติธรรมหรือว่าความภาคเพียร ในการแสวงหาสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต คือการ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับตนเกิดประโยชน์กับสังคมเกิดประโยชน์กับผู้อื่น อันนี้จำเป็นต้องใช้ความภาคเพียร อย่างเช้าๆอย่างนี้ต้อง ใช้ความเพียรในการตื่นขึ้นมา เตรียมเนื้อเตรียมตัว ที่จะทำงานทำการทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ วันนี้ก็ เป็นวันเสาร์สุดท้าย ของเดือนมีนาคม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์สุดท้าย สำหรับพรุ่งนี้นี่วันสำคัญ คือวันพระสุดท้ายเหมือนกัน แล้วก็จะมีการเลือกตั้ง ทั่วประเทศ เลือกนายกเทศมนตรี เลือกสมาชิกเทศบาล หลายคนก็ มีความหวังมีความตั้งใจ ส่วนคนที่ไม่ได้ลงเลือกตั้ง ก็เตรียมตัวที่ทำหน้าที่ นะเลือกคนดีเข้าไปเป็น ตัวแทนหรือว่าเป็นผู้แทนของเราในการทำงานส่วนของราชการทำงานส่วนกลาง ส่วนในทางธรรมนั้นทุกคนต้องทำหน้าที่ อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ <laughs> ทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้อง สร้างความดีให้กับตนสร้าง ความดีให้กับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันนี้ทุกคนต้องทำ เมื่อวันซืนนี่มีการ <coughs> เดินทางไป ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นกิจการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของนักเรียนธรรมศึกษา กรอกผลคะแนน ปีนี้ก็ ด้วยผลกระทบจากโรคโควิด -19 นักเรียนก็ขาดสอบกันเยอะ ผลก็ อาจจะลดลงจากปีที่แล้ว แต่ก็ทำไปตามหน้าที่นะ ทำไปตามหน้าที่พระคุณเจ้าหลายๆรูปก็ช่วยกัน อย่างเข้มแข็งนะก็คือ หน้าที่ที่ทำมอบให้ นะทำได้เท่าไหนก็เท่านั้น นะ ไม่มีการเพิกเฉยแต่ก็ทำอย่างดีที่สุดแล้วส่วนผลจะออกมาอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับธรรมะเช้านี้ก็ต่อเนื่องจากวันอาทิตย์ที่แล้ว วันอาทิตย์ที่แล้วได้พูดถึง พระพุทธเจ้าว่าทรง มีลักษณะอย่างไร หน้าที่ของพระพุทธเจ้านั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็มีคนไปทูลถาม เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติ ใน สถานการณ์ต่างๆว่าควรทำอย่างไร เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศก็มีนะ แล้วก็พระองค์ก็เสด็จไปโปรดคนนู้นคนนี้ เมื่อออกผนวดแล้วก่อนตรัสรู้เนี่ยพระองค์เป็นนักจาริกนักแสวงบุญนักเดินทางเหมือนกัน ไปหลายๆที่หลายๆถิ่น ครั้งตรัสรู้แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวแต่ไม่ใช่เที่ยว เหมือนเราเที่ยวกันปัจจุบัน เราเที่ยวกันปัจจุบันไปเที่ยวกินเที่ยวเล่น ถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าไปเช็คอินที่นู่นที่นี่นั่นคือนักท่องเที่ยวที่หาความสุขจากสิ่งแวดล้อม แต่พระพุทธเจ้านั้นเป็นนักท่องเที่ยวแบบไปโปรดสัตว์ เป็นนักท่องเที่ยวพระองค์ไม่ต้องหาความสุขแบบเพลิดเพลินตาเพลิดเพลินใจแล้วแต่พระองค์นั้น มีความสุขจากการดับกิเลสได้ แล้วก็การทำหน้าที่ช่วยเพื่อนมนุษย์สัตว์โลก เนี่ยไปทั่วเลย ทรงมีความชำนาญในเรื่องของหนทาง รู้จักหนทางมาก ทั้งด้วย คุณวิเศษหรือญาณของพระองค์ว่าอะไรอยู่ตรงไหนสถานที่ไหนอยู่อะไร แล้วก็ ชำนาญด้วย ตาของมนุษย์ที่พระองค์เดินทางบ่อยเหมือนมีประสบการณ์ เราขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เราก็รู้จักว่า ตรงนั้นมีอะไร ตรงนั้นเขาขายอะไรเขาทำกิจการงานอะไรเราก็รู้ นี่คือความชำนาญ พระพุทธองค์นั้นชำนาญทั้งสองทาง ทั้งทางโลกและทางธรรม ทรงทราบเรื่องของอาหารเรื่องของสถานที่เรื่องของดินฟ้าอากาศ เป็นการท่องเที่ยวที่ ปลอดภัยนะ เพราะรู้ว่าตรงไหนมีอันตรายก็ไม่เข้าไป หรือว่ามี ปัญหาอะไรให้แก้ไขก็รู้วิธีการ ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับ พุทธบริษัทในถิ่นนั้นๆ ทรงพบเห็นเหตุการณ์และบุคคลมากมาย เพราะการ คบหาสมาคม เป็นเหตุให้ทรงทราบจิตและอัธยาศัยของ คนทุกชนชั้นอย่างละเอียดละออ หมายความว่าชนชั้นสูงพระองค์ก็ มีความรู้จัก คนชั้นกลางก็รู้จัก คนชั้นล่าง พระองค์ก็ไม่ถือเนื้อถือตัว เข้าหาเข้าถึงได้ตลอด นี่เรียกว่า เข้าถึงประชาชน ที่เราชอบเปรียบเลยว่านักการเมืองบางครั้งนี่รู้จักกันก่อนเลือกตั้ง หรือว่าพอได้รับเลือกตั้งไปแล้วนี่ก็ไม่ค่อยมาเจออีก สมัยก่อนเลือกตั้งนี่เจอเสาไฟฟ้าก็ยกมือไหว้ <laughs> บางทีคนกำลัง ภาษาไทยว่าโกงโกงโกงคิดต่ำนู่นต่ำนี่อยู่ ก็ไหว้ไป <laughs> นั่นก็มีความนอบน้อมก่อนเลือกตั้งพอเลือกตั้งไปแล้วก็ให้นี่เป็นคำที่เขา ค่อนแคะหรือว่า ว่าอะไรก็เรียกว่า ว่านักการเมืองไม่เสมอต้นเสมอปลาย ฝ่ายพระพุทธเจ้านั้น พระพุทธองค์มีความเสมอต้นเสมอปลาย แต่ก่อนเป็นอย่างไรปัจจุบันเป็นอย่างไรอนาคตเป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้นพระองค์นั้น มีจิตเสมอ คือมีจิตที่เมตตาเสมอทุกชนชั้น แล้วก็มีความรู้จัก เนี่ยเพราะประสบการณ์ ที่ได้เสด็จไปโปรด เป็นการเรียนรู้ อาตมาเองเคยพูดถ้าจำได้ใน วัน เมื่อกลางเดือนที่บอกว่า มันแปลกช่วงนี้ ใครมาวัดนี่จะรู้จะถามและตรงเลย ที่ตรงนี่ไม่ใช่ว่ามีญาณวิเศษอะไรแต่ว่ารู้ตรงเพราะประสบการณ์ อย่างเช่นถามว่าเอ๊ะ โยมนี่ เป็นครูใช่ไหม ก็บอกใช่ครับเมื่อก่อนเป็นครูตอนนี้เป็นผอ.แล้วเนี่ยบุคลิกมันบอกเอ๊ะโยมนี่เป็นตำรวจเป็นทหารหรือเปล่า ใช่ครับผมเป็นตำรวจครับ เนี่ย โยมนี่ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมเนี่ย ประสบการณ์มันบอกเราเราก็รู้ได้ด้วยประสบการณ์พระพุทธเจ้านี่ยิ่งกว่าเราเพราะพระองค์ไปมาก ชมพูทวีปนี่กว้างขวาง ชมพูทวีปนี่แผ่นดินใหญ่กว้างขวางแต่เสด็จไปทุกวัน เรียกว่าตื่นก่อนนอนที่หลัง ทรงตื่นพระบรรทมตอน ตี 3 ตี 4ใช่ไหม แล้วก็เสด็จไปทำหน้าที่ทั้งวัน กว่าจะเข้าพักผ่อน เข้าบรรทมหรือจำวัด ก็ ดึกสงัดบางทีก็เกือบเที่ยงคืน นี่ใช้เวลาในการ โปรดสัตว์มาก จึงมีประสบการณ์มากรู้คนมาก ถึงขั้นว่า รู้จิตของคนได้ จากนั้นพระองค์ก็ได้ วางบทบัญญัติวางกฎให้เหมาะสมกับอุปนิสัยของคนแต่ละชนชั้นหรือคน แต่ละกาลเทศะแต่ละโอกาส <coughs> นี่หมายถึงว่าการดำเนินชีวิตนะ ส่วนธรรมวินัยนั้นเสมอภาคกัน ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ ทีนี้พระพุทธองค์เนี่ยทรงทราบกฎแห่งกรรม ที่มีอยู่ประจำโลก ทรงทราบว่ากระทำอย่างไรแล้วให้ผลอย่างไร จึงเป็นเหตุให้จำแนกสัตว์เป็นไปต่างกัน ว่าจะสุขทุกข์ดีหรือชั่วสูงต่ำเพราะกรรมที่ตนนั้นทำไอ้เรื่องกรรมดีกรรมชั่วนั้นไม่ขึ้นอยู่กับวรรณะแล้ว ไม่ขึ้นอยู่กับเพศพันธุ์ชาติตระกูลแล้ว ที่ทำให้คน มีมานะบ้างมีความกระด้างบ้างมีความถือตัวจัดบ้างถือพวกเขาพวกเราบ้าง อันนี้ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลแล้ว ไม่ใช่เป็นพระเจ้าแล้ว แต่อยู่ที่การกระทำของคนคนนั้นเอง ทรงสอนให้ยึดถือเอากรรมของตนเป็นหลักเกณฑ์ เว้นจาก กรรมชั่วประกอบแต่กรรมดี การที่ทรงทราบหลักข้อนี้ ช่วยให้ศาสนาของพระองค์ลงรากฐานได้มั่นคง จนพระพุทธองค์ได้นามว่าพระเจ้าแห่งความสัตย์จริง ใครคิดแล้วจะต้องเห็นจริงตาม เว้นไว้แต่คนนั้นจะคิดไม่เป็น ไม่มีความคิด หรือหลวงพ่อปัญญานันทะท่านบอกว่า คนปัญญาอ่อนนี่ไม่สามารถที่จะเข้าใจพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้ <laughs> คำว่าปัญญาอ่อนนั้นไม่ใช่เป็น ปัญหาเกี่ยวกับพันธุกรรมในโลกแต่หมายถึงว่าไม่มีปัญญาคิดเหมือนมนุษย์คิด แต่ถ้าคนที่มีปัญญาคิดเหมือนมนุษย์คิด ก็จะทราบได้ว่าพระพุทธเจ้านั้น ทรงตรัสแต่เรื่องจริงเป็นสัจจริง แล้วพระองค์ทรงทราบโลกนี้โดยความเป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์คือ สูงสุดหรือว่าความลึกซึ้ง ทรงมีพระปรีชาญาณอันหลักแหลม สอดส่องทะลุความเท็จความเทียมของโลกของธรรมชาติ ทรงทราบโลกว่าเป็นไปตามสังขาร คือสิ่งที่ปรุงแต่งกันเอาเอง ให้กลายเป็นสิ่งอื่นๆแล้วปรุงแต่งกันต่อไปอีก จนสำเร็จเป็นคนบ้างสัตว์บ้างสิ่งของบ้างของใช้ต่างๆบ้าง เมื่อกระจายสิ่งเหล่านั้นออกเป็นส่วนๆด้วยปัญญา จะเห็นเป็นส่วนเป็นกองเรียกว่าขันธ์บ้างธาตุบ้าง ทุกส่วนล้วนแต่เกิดขึ้นชั่วคราวเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ในที่สุดก็ดับลง หลายๆส่วนประกอบกันเข้าเป็นรูปกาย รูปกายนี้เป็นของไม่ยั่งยืนเปลี่ยนไปเป็นนิจ ธรรมชาตินี่เป็นสิ่งที่ฉาบทายั่วยวนเป็นเหยื่อล่อเอาไว้ ญาติโยมเราสังเกตดูว่าทำไมเราถึง ไปหลงไหลไปชอบสิ่งนู้นเอ้าง่ายๆเลยเช่น ของใช้บางอย่าง <coughs> เสื้อผ้าแก้วแหวนนาฬิกา อะไรก็ตามที่มันสวยๆนั่นแหละมันเป็นเหยื่อล่อเอาไว้ถ้ามันไม่สวยเราก็ไม่ชอบ พอชอบแล้วก็ยึดติดในสิ่งนู้นสิ่งนี้นั่นธรรมชาติมันหลอกแล้วมันซ่อนความทุกข์เอาไว้ ซ่อนแบบไหน ของใช้ที่ว่าเนี่ยไม่นานมันก็ โทรม ไม่นานสีมันก็ซีด มันค่อยๆเสื่อม ค่อยๆหมองค่อยๆเปลี่ยนแปลงเรียกความทุกข์ละ หรือแม้แต่ร่างกายของมนุษย์ ตอนหนุ่มตอนสาว <coughs> มีความเปล่งปลั่งเต่งตึงสวยงาม แต่ว่ามันซ่อนความทุกข์เอาไว้นี่คือมันมีความเปลี่ยนแปลงความร่วงโรย มีกลิ่นเหม็น มีความ ไม่เที่ยงนั่นแหละนั่นคือความทุกข์ที่ซ่อนเอาไว้ และแต่ว่ามันเป็น เหตุให้คนหลงไหลด้วยเหยื่อล่อที่หุ้มเอาไว้เปรียบเสมือน เหยื่อที่เขาตกปลา มีเหยื่อหุ้มเอาไว้แต่จริงๆแล้วเบ็ดเกี่ยวอยู่ข้างใน พระพุทธองค์เนี่ยแยกแยะเป็นส่วนย่อยได้ชัดเจน จนเห็นว่าเป็นของหาค่าไม่ได้ ไม่ควรที่จะหลงติดอยู่ในโลกนี้เลย มันไม่มีค่าแท้จริง สิ่งที่เราเห็นว่ามีค่ามีราคานำไปใช้นำไปขายได้ พระพุทธเจ้าบอกว่า มันไม่มีค่าไม่มีราคา มันเป็นเพียงสมมุติบัญญัติของคู่โลก มีความเปลี่ยนแปลงไปไม่เที่ยงนั่นเอง พระองค์เห็นชัดด้วยตนเองนะ จึงกล้าเรียกคนอื่นให้มาดูโลกนี้ ที่นักธรรมชั้นเอกถ้าเราจำได้ที่ว่า สูเจ้าจงมาดูโลกนี้อันตรการตา ที่คนเขา มัวหลงอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เรียกมาดูเลย คำว่าคนเขาก็คือว่ามีอวิชชาปิดบังดวงตา ไม่เข้าใจ จึงหลงยึดถือว่านั่นของเรานั่นของเขา นั่นของฉันนั่นของกู <laughs> เนี่ยหมกจมอยู่ ถ้าผู้รู้ได้พิจารณาก็จะเห็นตามพระพุทธเจ้า เชื่อตามพระพุทธเจ้า ก็จะกลับจิตกลับใจเกิดความเบื่อหน่าย ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นสามารถวางเฉยได้ ในที่สุดก็กิเลสดับไป โลกก็จะหยุดความ สับสนยุ่งเหยิงวุ่นวายไปได้เพราะรู้จัก เข้าใจธรรมชาติและปล่อยวางความยึดถือ แท้ที่จริงการตรัสรู้โลกุตตรธรรมหรือพระนิพพาน ก็ได้แก่ความดับทุกข์นั่นเอง เป็นการรู้จักโลกอย่างยิ่ง พระนิพพานจึงเป็นที่สุดแห่งโลก ผู้รู้จักที่สุดแห่งโลกก็หมายความว่ารู้จักโลกจบสิ้นทั้งหมดเลย รู้จักโลกทั้งหมดทั้งโลก อันนี้เรารู้จักโลกโดยเพียงบางส่วนของโลกนั่นเอง แม้ว่า สมมติโลกนี้จะแบ่งเป็น4ทวีปหรือกี่ทวีปก็แล้วแต่เป็นกี่ประเทศก็แล้วแต่กี่ร้อยประเทศก็แล้วแต่ แต่ว่าเราไม่ได้รู้จักทุกพื้นที่นะ แม้แต่โลกที่เป็นแผ่นดินอาศัยนี่เราก็ยังไม่รู้จักทั้งหมด แล้วโลกภายในคือโลกของจิต โลกของนิพพาน ถ้าเรามีอวิชชาเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ นอกจากว่าเราจะเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ได้วางหลักธรรมวินัยเอาไว้อย่างนั้นเราก็จะรู้จักโลกภายใน เนี่ยแล้วความดับโลกนั้นก็ เกิดขึ้นด้วยการ รู้จักร่างกายของเราก่อน สิ่งที่เราปรากฏในร่างกายของเราเนี่ยพระองค์ตรัสไว้ในโรหิตัสสวรรคจตุกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าแน่เธอ ในร่างกายที่ยาววาหนึ่ง มีพร้อมทั้งสัญญาและใจนี่เอง เราบัญญัติโลก เหตุเกิดของโลก ความดับของโลกและทางให้ถึงความดับของโลกไว้ ในที่นี้โลกหมายถึงความทุกข์ ถ้ารู้จักโลกดีก็ต้องเห็นทุกข์ เพราะทุกข์คือโลกโลกคือทุกข์ พระองค์ทรงทราบความข้อนี้แจ่มแจ้ง จึงได้ทราบไปถึงโลกุตระ อันเป็นสุขเพราะพ้นจากโลก และเรื่องนี้ก็ศึกษาทดลองได้จากร่างกายของมนุษย์เท่านั้น พวกเราทั้งหลายจึงควรที่จะ ทำให้เหมาะให้ ควรในหน้าที่ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าควรทำอย่างไรโดยไม่ต้องฝืนโลกให้มาเหมาะกับตนแต่ว่าทำตนให้เหมาะกับโลก เข้าใจไหมท่านก่อน ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงโลกนั่นเองหลายคนนี่ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ดังใจเราก็ไปเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ดูทุกวันนี้ก็ได้ มนุษย์นี่สร้างอะไรขึ้นมาในโลกเยอะแยะไปหมด สร้างตึกรามบ้านช่องถนนหนทาง ของใช้ต่างๆที่ วิจิตรพิสดารมากมาย นั่นเพราะอะไรเพราะมนุษย์ต้องการให้โลกเป็นไปอย่างใจนั่นเอง และที่สร้างมาแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ถูกใจนะถูกใจคนหนึ่งอาจจะไม่ถูกใจหลายคนก็ได้ ถูกใจหลายคนอาจจะไม่ถูกใจคนเดียวก็ได้ เนี่ยเพราะว่ามันเป็นโลกภายนอก เมื่อไม่รู้จักโลกภายในก็ ยังต้องแสวงหาโลกที่ ไม่ถูกใจอยู่ร่ำไป จึงควรรู้จักทำความสงบ ไม่ทะเยอทะยานอยาก คือเป็นการก่อไฟทุกข์ขึ้นในอกมากเกินไป มองเห็นทุกข์ประจำชั้นของมนุษย์ ทั้งหมดแล้วก็จะไม่มีความน้อยใจเสียใจ หรือทิ้งทุกข์นี้วิ่งไปจับเอาทุกข์อื่น ซึ่งหนักขึ้นไปอีก แต่ควรบักบั่นฝ่าฟันตามฐานะของตน ที่อาตมายกพุทธภาษิตตอนต้นนะท่านผู้ฟัง เพราะว่าเกิดเป็นคนเนี่ย ควรพยายามร่ำไปนะควรพยายามร่ำไปจนกว่าจะ ประสบความสำเร็จนะ วายเมเทวะปริโสยาวะอัตสะนิพพาน พยายามร่ำไปแต่ความสำเร็จนี้ไม่ใช่ว่า พูดถึงเรื่องข้าวของเงินทองนะ หมายถึงความสำเร็จในการบรรเทาทุกข์ ความสำเร็จในการดับกิเลส กิเลสสามกองนั่นแหละ ไฟโลภไฟโกรธไฟหลง นี่แหละที่ต้องมี ความพยายามอยู่ร่ำไป พยายามไม่มาก แล้วก็จะ พ้นทุกข์ได้ใน แน่นอนเลย ในอนาคตแน่นอน นะนี่คือเรื่องของการ เชื่อกรรมเราก็จะมีความปลอดภัยในชีวิต ก็มีความเย็นใจนั่นเอง แล้วก็เป็นอิสระ เป็นไทย เป็นอิสระโดยแท้จริง ไม่ตกอยู่ภายใต้ของธรรมชาติ เพราะรู้จักสภาวะธรรมดา โดยความเป็น ของมัน มีความแปรปรวนแตกดับ เราก็ไม่ตื่น แล้วก็หายจากความหลง ไม่ทำการแสวงหาหรือได้มาแล้วก็ไม่ ทำการ ยึดเหนี่ยวหรือป้องกันเอาไว้ นี่คือรู้จักโลก ต่อไปคุณของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้ฝึกคนที่ฝึกได้ ไม่มีใครยิ่งกว่า ไม่มีใครเก่งกว่าเกินกว่าพระพุทธเจ้าในการฝึกคน คำว่าสารถีแปลตามตัวก็คือผู้แล่นไป นายสารถี เราก็จะเปรียบเทียบไปเห็นชัดคือคนขับรถ บางทีเราก็ใช้คำเปรียบเทียบว่า นาย สารถีมาไหมอันนี้สารถีไปไหนแล้วสารถีคนขับรถ ผู้ อันนี้ถ้าแปลตามศัพท์แปลว่าผู้แล่นไป โดยความ ฝึกฝนโดยความ ทรมาน ทรมานนั้นสำนวนสำหรับบาลีแปลว่าการฝึก คำว่าปุริสธรรม ปุริสธรรมบุรุษ ธรรมบุรุษ คือคนที่พอฝึกได้สอนได้ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าเวนยสัตว์ สัตว์ที่พอจะนำไปได้ เวนยะนำไป วินัยนี่ก็มีความหมายเหมือนว่านำไปเหมือนกันนะ อะไรแล้วเมื่อก่อนตอนเรียนบาลีนี่ท่านอาจารย์เคยแปลให้ฟังแยก วิเคราะห์ศัพท์ให้ฟัง วินยะวิยะในการนำไป นำ ธรรมะของสัตบุรุษผู้นำไป อนุตตโรหมายความว่า ผู้ฝึกดี อาการที่ฝึกดี ไม่มีอย่างอื่นยิ่งกว่า เนี่ย เราฝึก ช้างฝึกม้าเป็นการฝึกแบบ ฝึกตามธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ ในอินเดียเนี่ย คำว่าโวหารก็ถูกนำมาใช้เหมือนกันได้เหมือนกัน คือถูกนำมาใช้เรียกพระ เรียกพระพุทธเจ้าแทนบุคคลที่ฝึกสัตว์นะ คือผู้ฝึกคนนี่ฝึกคนนี่มีสองแบบนะ ก็ฝึกแบบให้ รู้จักมารยาท ส่วนพระพุทธเจ้านี่ฝึกคนทั้งสองอย่างฝึกทั้งมารยาทและฝึกทั้งเรื่องของจิต นะ คำว่าบุรุษที่พอฝึกได้เนี่ยก็มันบ่งบอกความอยู่ในตัวแล้วนะ แต่ภาษาไทยเราคนที่พอแล่งกันเรากว้าง คนที่แล่งกันเราเรือง <laughs> บุรุษที่พอฝึกได้ไม่ดื้อไม่พานไม่ป่าโล่ เนี่ย บุรุษที่พอฝึกได้ พระองค์ฝึกได้แต่บางคนเท่านั้นไม่ใช่ฝึกได้ทุกคนนะ บางคนก็ฝึกไม่ได้นะ เพราะว่าคนที่ฝึกไม่ได้โดยมากเพราะไม่รับฟังคำสอน เหมือนม้าบางตัวที่ฝึกไม่ได้ ในเกสีสูตรจตุกนิบาตอังคุตตรนิกาย กล่าวเรื่องที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปสนทนากับนายควานม้าคนหนึ่ง <coughs> นายเกสี <coughs> หมู่บ้านเกสีคนฝึกม้า จึงให้ทราบปฏิปทาของพระองค์ได้อย่างดี นายเกสีคนฝึกม้าหรือว่าควานม้านั้น ฝึกม้าด้วยอุบายต่างๆคือการแบบอ่อนโยนบ้าง <coughs> ปลอบละมุนละไมบ้าง ด้วย ฝึกแบบหยาบคายฝึกแบบหยาบหรือความโหดเหี้ยมการเฆี่ยนทุบตีบ้าง นี่ทั้งมีอุบายทั้งหยาบทั้งประณีตทั้งละเอียดหยาบปานกลาง ก็คือทั้งปลอบโยนทั้งเฆี่ยนตี จึงจะฝึกม้าได้สำเร็จ เนี่ย แต่ถ้าฝึกไม่ได้ ม้านั้นใช้การไม่ได้ นายเกสีก็ฆ่าทิ้งเสีย ทำไมต้องฆ่าทิ้งอ่ะ เพราะว่าเกิดมันหลุดหรือว่าปน ไปกับตัวอื่นเขาซื้อไปก็จะเสียชื่อ ภาษาปัจจุบันก็เรียกว่าถ้าเป็นมวยกายเสียเสียกาย <laughs> ก็เลยฆ่าทิ้ง เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมีการ คัดเลือกพันธุ์ไม่ว่าอะไรส่วนใหญ่นะ โดยเฉพาะการเกษตรเนี่ยพันธุ์พืชนี่ ต้นพันธุ์ดี พันธุ์ของพ่อพันธุ์ของแม่ ช่วงนี้นี่แตงโมจะเยอะนะท่านฟังแตงโมออกฤดูกาลแตงโมแล้ว แตงโมบางประเภทนี่ไร้เมล็ด มีคำถามว่าเอ้าผลไม้ที่ไร้เมล็ดแล้วมันเอาเมล็ดจากไหนมาปลูก เขาก็มีวิธีการ ก็ด้วยใช้การต่อเกสร แต่จริงๆแล้วมันก็มีเมล็ดเพียงแค่เมล็ดมันมีน้อย หรือมันฝ่อไปหมด เหลือเมล็ดพันธุ์ไม่กี่เมล็ดเป็นการตัดต่อดัดแปลงพันธุกรรม นะนี่คือ การ ก็เรียกว่าอะไร การคัดสรรอย่างดี คัด เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุด ส่วนไม่ดีนี่เขาก็คัดออกไม่หลุดรอดไป ถ้าหลุดรอดไปก็เสียชื่อ เช่น ปักใต้เรานี่นิยมใช่ไหมเรื่องของวัวชน ก็เลือกของพันธุ์ดี เลือกพ่อพันธุ์ดีแม่พันธุ์ดีก็จะได้ลูกออกมาดี นี่คนก็เหมือนกัน คนไม่ดีฝึกไม่ได้ก็ฆ่าทิ้ง แต่การฆ่าทิ้งของพระเจ้าไม่ใช่ว่าเอามีดเอาปืนมายิงมาแทง แต่ว่าการฆ่าทิ้งคือไม่สอนไม่บอกไม่กล่าว ท่านใช้คำว่าชักสะพานเสียไม่สนใจไม่ใส่ใจ บุคคลนั้นก็จะ ได้รับความเดือดร้อน คนที่ฝึกได้เชื่อฟังก็จะมีที่ไปคือสุคติโลกสวรรค์ ส่วนคนที่มี ความหยาบคายความกระด้างฝึกไม่ได้ก็จะมีที่ไปคือทุกขตินรก เนี่ย ทั้งสองทางมันมีอยู่ คือทั้งสุคติและทุคติปะปนกันในสัตว์ สัตว์ที่ฝึกได้และสัตว์ที่ฝึกไม่ได้ นั่นฉะนั้นเรื่องของ คนเนี่ยมันมีหลายประเภท อาจารย์ที่กล่าวแล้ว แล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดีอยู่ปะปนกัน เราจะเลือกคัดสรรแต่คนดีไม่ได้ นอกจากว่าเรามีวิธีการโดยทำวินัยเป็นเครื่อง ร้อยเป็นเครื่องกลั่นกรองเท่านั้นอย่างอื่นนี้ใช้ไม่ได้ ส่วนถ้าจะพูดถึงปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าก็คือการพร่ำสอนนั่นเอง นะ ปาฏิหาริย์มันมี3อย่างใช่ไหม อิทธิปาฏิหาริย์ เทศนาปาฏิหาริย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ อิทธิการแสดงฤทธิ์ เทศนาปาฏิหาริย์คือการทายใจดักใจได้ อนุศาสนีปาฏิหาริย์คือการสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า พร่ำสอนด้วยศีลสมาธิปัญญา พอให้ผู้ฟังนั้นเข้าใจ แล้วก็ทรมานใจคำว่าทรมานใจนั้นไม่ใช่ฟังแล้วทุกข์นะ แต่ว่าคำทรมานใจคือฟังแล้วนำไปฝึกใจ ฝึกใจก็จะ เข้าใจเกิดปัญญาขึ้นมา นี่เรียกว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงฤทธิ์ให้ดู แต่มันก็ไปพ้อง กับชื่อของวิทยาศาสตร์ในสมัยโบราณ เรียกว่าคันธารี ถ้าเกิดว่า พระพุทธเจ้าใช้อิทธิฤทธิ์ มันก็ไปตรงกับคัมภีร์นี้ก็จะทำให้ คนมองว่า นักบวชยังเล่นมายากลอยู่ยังทำอย่างนี้อยู่ พระพุทธเจ้าเลยเน้นในเรื่องของการสอนธรรมะแทน นะ นี่เรียกว่า เป็นการใช้วิธีการให้ถูกต้องในการสอนคน ส่วน อาเทศนาปาฏิหาริย์การ ทายใจดักใจเนี่ยพระองค์ก็มีเหมือนกัน แต่มันก็ไปพ้องกับเรื่องของคัมภีร์โบราณอีก ที่เขาเรียกว่ามนต์มณิกาเป็นของเก่า ถ้าพระองค์ใช้วิธีการนี้ในการเผยแผ่ศาสนาก็จะถูกโจมตีหรือกล่าวหาว่าอะไร นักบวชนี่ยังเล่นมนต์ ยังเล่น การทายใจการดักใจอยู่ เราจะเห็นได้ว่าวินัยบางข้อนี่ พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าห้ามนักบวชห้ามบรรพชิต แสดง อิทธิปาฏิหาริย์ด้วยการทายใจดักใจ แม้กระทั่งว่าการปลุกเสกลงเลขลงยันดูดวงดูหมอเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรงไม่สนับสนุนให้พระภิกษุเราทำถึงแม้ว่าจะเป็นที่มาของลาภสักการะก็จริง แต่ว่ามันจะทำให้ถูกกล่าวหาว่า บวชเข้ามาแล้ว ยังติดอยู่ในเรื่องของตรงนี้ เนี่ยเพราะไปตรงกับชื่อมนต์ในครั้งพุทธกาลเรียกว่ามณิกาเป็นของเก่า <coughs> และก็มนต์ประเภทนี้เนี่ย มันไม่ใช่วิชาที่ประเสริฐหรือไม่ใช่ญาณ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสั่งสอนด้วยการยกเหตุผลมาแสดงให้คนเห็นจริงให้คนเข้าใจจริง และพาเกิดการอัศจรรย์ใจ เชื่อตามด้วยหลักเหตุผล การฝึกหรือการทรมานแบบนั้น จึงเป็นผลดีและสงบเรียบร้อยที่สุด ไม่มีใครคัดค้านได้ ญาติโยมก็ทำความเข้าใจได้นี่ ว่าอะไรก็ตามที่เราเชื่อด้วยเหตุผลที่เราคิดได้เอง มันย่อมมั่นคงมากกว่าเราไปเชื่อ อิทธิปาฏิหาริย์หรือว่า เหตุการณ์ที่พิสูจน์ไม่ได้ ใช่ไหมมองไม่เห็นด้วยตานี่เราเชื่อในตอนต้นแต่ตอนหลังเราอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่ถ้าเราคิดด้วยตนเองด้วยเหตุผลอย่างที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเอาไว้ ยังไงมันก็เชื่อ 100% เพราะเราเป็นคนรู้เองเห็นเองคิดเอง นี่แหละ เนี่ยจึงไม่มีใครยิ่งกว่า พระพุทธเจ้าในส่วนของการฝึกคน เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าพระพุทธเจ้านี่ประสบความสำเร็จในการฝึกคน ก็มีคำยกย่องคำสรรเสริญ ครั้งหนึ่งก็มีคำสรรเสริญของนายเปสะ ที่กราบทูลว่าการฝึกสัตว์เดรัจฉานนั้นง่าย เพราะมันตื้นคือตรงไปตรงมา ฝึกแบบสัญชาตญาณฝึกแบบธรรมชาติ อาการภายนอกกับใจตรงกัน เราก็พอจะสังเกตได้ส่วนมนุษย์นั้นปากกับใจไม่ตรงกันจึงฝึกยาก แต่พระพุทธเจ้าหรือพระองค์นี่ทรงฝึกได้โดยดี โดยไม่ต้องใช้อาชญาเคี่ยน คือไม่ต้องใช้ปืนผาหน้าไม้ใช้อาวุธอย่างที่กล่าวแล้ว เก่งจริงๆ <laughs> เนี่ยนายเภสัชนี่กล่าวยกย่องหรือชื่นชมต่อหน้าเลย การฝึกสัตว์บางประเภทเราก็ต้องให้อาหารให้ค่าจ้างให้รางวัล ฝึกได้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยฝึกคนบางทีก็ไม่ลงทุนอะไร นี่ จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า แม้แต่อดีตกาล ก็มีคนยกย่องพระพุทธเจ้าว่าสามารถฝึกคนได้ประสบความสำเร็จ เอาละวันนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการอีกแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอารมณ์สั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ ปลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงประสำเร็จ เจริญสุขเจริญพรพบกันใหม่วันพรุ่งนี้